สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร story วันนี้ย่าพรจะยำมาม่านะคะกับฮอทดอกแหนมค่ะ ก็ซอยก่อนนะคะ ซอยหอมก่อนค่ะ หอมใหญ่นะคะ แล้วก็ซอยต้นหอมผักชีค่ะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักขึ้นฉ่ายนะคะซอยทีเดียวเลย รวมกันค่ะอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ด้วยค่ะไข่ต้มค่ะ แล้วก็หั่นแหนมนะคะ แหนมนี่ก็ไปเวฟมาแล้วนะคะ ทำให้มันสุกระยะหนึ่งก่อน ไม่ได้ทำดิบๆนะคะ ไปเวฟฆ่าเชื้อโรค แล้วก็ไส้กรอกค่ะ แล้วก็ซอยพริกแดงจินดานะคะ ใครจะตำก็ได้นะคะ แต่ว่าย่าพรชอบซอย ชอบซอยมากกว่าค่ะ การยำนี่ก็แล้วแต่คนทำนะคะ จะใช้พริกตำหรือพริกซอยก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็หั่นมะนาวไว้นะคะเดี๋ยวไว้บีบค่ะ เสร็จแล้วก็เอาชามผสมมานะคะ แล้วเราก็จะใส่ น้ำเชื่อมค่ะ1ช้อนโต๊ะพอ เพราะว่าไม่ต้องการให้หวานนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ2ช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียมดองค่ะ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกซอยนะคะ พริกแดงจินดาซอยนี่ก็แล้วแต่เรานะคะเราก็คน แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะ เดี๋ยวหั่นมะเขือเทศหน่อยนะคะลืมหั่นค่ะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะ แล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ชิมก่อนนะคะ ชิมว่าน้ำ ยำนี่ใช้ได้หรือยังนะคะ อร่อยแล้วค่ะ เปรี้ยว เผ็ด แล้วก็ใส่เส้นบะหมี่สำเร็จรูปไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ ผักขึ้นฉ่าย ที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะ ก็ใส่ลงไป แล้วเราก็ชิมใหม่ทีนะคะ ใส่เส้นแล้วก็จืดลงไปหน่อยค่ะ ก็เติมน้ำปลานิดนึงนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วเราก็จัดใส่จานได้นะคะ เราก็เอาแหนมกับไส้กรอกลงไปค่ะ คลุกเคล้านะคะ ไม่ต้องคลุกเคล้ามากหรอกค่ะ เพราะว่าคลุกเคล้าให้เข้ากันนิดหน่อยพอแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไข่นะคะ วางลงไปนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำบะหมี่สำเร็จรูปนะคะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ